ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้ก็มาบอกแนวทางการอัพค่าพลังของ Mbappé เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันทีมชาตินะ ที่มาให้เปิดฟรีนะตัวเนี้ยนะในชุดนี้มีทั้งหมดแค่ 5 คนที่มาให้เปิดฟรีนะครับผมเปิดแล้วก็หายไปเลย เปิดแล้วก็หายไปเลยนะครับผมนะแนวทางในการอัพก็เดี๋ยวนะ level max ปุ๊บประมาณนี้นะครับผมดูไว้นะฮะจบสกอร์ใส่ไป 6 นะ ครองบอล4 dex 8 lower 4 aerial 4นะก็จะได้ประมาณนี้ 97 นะก็จะได้ 97 นะครับผมค่าพลังก็อยู่ที่ เก็บลูก 89 ball control 85 เลี้ยงบอล 88 และบอลกับตัว 85 นะฮะส่งสั้น 72 จบสกอร์ 85 ลูกโหม่ง 72 ลูกเตะ 82 ความโค้ง 77 นะครับผม speed 90 speed ต้น 94 นะฮะความเร็วจัด balance 91 แล้วก็ stamina 80 นะฮะเวอร์ชันนี้ดีกว่าเวอร์ชันอื่นไหมต้องเทียบค่าพลังอีกทีนะครับผมต้องเทียบค่าพลังสำหรับ Mbappé ซึ่งมีหลายเวอร์ชันเหลือเกิน นะฮะมาถ้าทีม playstyle 100 เนี่ย จะอยู่ที่ 100 นะครับผม Mbappé 100 ทุกตัวอยู่แล้วถ้าอัพไม่พลาดนะถ้าอัพไม่พลาดก็ 100 ทุกตัวนะตำแหน่งที่ยืนได้ก็คือ RMF MF RWF AWF แล้วก็หน้าเป่า นะฮะโอเค โอเคนะครับผมแนวทางการอัพก็จะประมาณนี้ นะครับผมจับสกอร์ 6 นะฮะ ครองบอล4 dex 8 lower 4 aerial 4 นะครับผม นี่อะไรเสื้อเหรอ นั่นคืออะไรอะ เสื้อเหรอเสื้อเปเช ฮะ เป็นเสื้อเปเช นึกว่าเสื้อทีมชาติ เห็นมาเป้แบบเวอร์ชันทีมชาติไง นึกว่าเสื้อทีมชาติ นะฮะ ในสีอะไรวะ สีอะไรอะ สีการ์ดเหรอ ไม่ใช่ สีอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ช่างมันนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางในการอัพให้ได้100นะฮะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.